สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับผมวันนี้อาจารย์จะมาเล่าถึงปฏิปทาของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับแล้วก็ประสบการณ์เรื่องเล่า FC เกี่ยวกับผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอันเลื่องชื่อนะครับดังมากๆนะครับดังมากๆเลยนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยคือท่านเก่งกรรมฐานนะครับท่านเก่งกรรมฐานแล้วก็เก่งกสิณไฟมากๆมากๆเลยนะครับท่านเคยสอนลูกศิษย์นะครับท่านเคยแนะว่าเวลาจะนั่งกรรมฐานหรือจะเพ่งกสิณเนี่ยท่านบอกว่าอย่าไปหยิบฝักใฝ่อย่างอื่นนะครับอย่างแรกเนี่ยให้อาบน้ำจิต ให้ล้างกายอาบน้ำเนี่ย ให้สะอาดนะครับแล้วก็ทำใจให้สะอาดให้นิ่งนะครับแล้วก็พิจารณาไปที่จุดใดจุดหนึ่งที่เราจะเรียนอย่างหลวงปู่เนี่ยท่านยกตัวอย่างเรื่องกสิณดิน เขาเรียกว่าปฐวีกสิณนะครับให้เพ่งไปที่ดินให้เพ่งไปที่ดินจนเกิดก้อนกสิณเวลาหลับตาก็เห็นก้อนกสิณเวลาลืมตาก็เห็นก้อนกสิณนะครับคือให้มันติดตาให้มันติดตาแต่อย่าไปยึดติดอะไรทั้งสิ้นอย่าไปยึดติดอะไรทั้งสิ้นให้ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หลวงปู่ตอนที่หลวงปู่ธุดงค์นี้นะครับหลวงปู่ใช้เวลาประมาณ3ปีกว่าจะเข้าฌานได้ กว่าจะเข้าฌานได้เห็นจิตตัวเองเห็นกสิณ นะครับใช้เวลา3ปีเลยทีเดียวนะครับคือไม่ธรรมดาหลังจากนั้นนะครับท่านก็ฝึกมาเรื่อยๆไม่ยอมหยุดทำมาเรื่อยๆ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 นะครับ ท่านเป็นพระจริงๆแล้วท่านเก่ง เขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานธุระท่านเก่งมากๆเลยเก่งมากๆเลย มีครั้งหนึ่งนะครับมีครั้งหนึ่ง มีญาติโยมเนี่ยมาเยี่ยมท่านเอาข้าวของโอ้เยอะมากเลยนะครับมาถวายท่านแล้วก็ มาขอบคุณท่านที่ท่านช่วยชีวิต เขาเลยบอกโอ้ย เขาโดนลอบยิงมา เขาโดนลอบยิงมานะครับแต่ไม่เป็นอะไรเลยรอดตายก็เลยมาขอบคุณหลวงปู่หลวงปู่บอกว่า ฉันน่ะคือคนคือท่านน่ะจะชอบเรียกตัวเองว่านี่ นี่แปลว่าฉันนะครับนี่นอหนูสระอีไม้เอกนี่ ไม่เก่งหรอก ถ้านี่เก่งนะ นี่ต้องไม่ตายความหมายก็คือขนาดเป็นพระนะฮะเก่งแค่ไหนก็ต้อง ไม่รอดพ้นความตายนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านสอนคนตลอดท่านจะเป็นพระที่ถ่อมตนมากพระที่ถ่อมตนมากนะครับ ในละแวกวัดละหารไร่ในโซนวัดละหารไร่เนี่ยใครจะมาแบบเล่นลูกกงลิเกเล่นอะไรอาจารย์บอกเลยนะครับคือถ้าไม่ขออนุญาตหลวงปู่ก่อนเนี่ยแบบโอ้โหไฟดับเลยนะครับคือ เขาเรียกอะไรล่ะคือท่านชอบเงียบ ท่านชอบเงียบท่านชอบสงบนะครับคือเวลาลิเกมาเล่นหรือคนนิมนต์มาหรือคนเชิญมาโทษทีครับคนเชิญมานะครับมาแก้บนหรือมาแก้มาถวายท่านหรืองานประจำปีเนี่ย ท่านไม่ค่อยชอบงานคืนเคง นะครับท่านชอบเงียบๆนะครับท่านชอบเงียบๆมีครั้งหนึ่งนะครับลิเกเคยมา ถูกจ้างมาที่วัดนี่แหละครับแล้วก็ เล่นๆอยู่ในไฟดับทั้งวิกเลยไฟดับทั้งวิกเลยนะครับแต่พอจะเดินเข้าวิกปั๊บไฟสว่าง พอออกมาอีกไฟดับเข้าวิกไฟสว่าง จนมีคนแนะนำว่าเฮ้ยไปกราบหลวงปู่ขออนุญาตท่านก่อน ท่านชอบเงียบๆดูนะดูนะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลย พระเครื่องของท่านเนี่ยที่โด่งดังมากนี่นะครับก็คือผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนี่นะครับนี่นะเนี่ยบัตรสมาคมเลยแบบนี้นะ อาจารย์แคปให้ดูนะครับแคปให้ดู ทำไมพระเครื่องถึงท่านโด่งดัง ในยุคของท่านเนี่ยจะมีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงพ่อเต๋ คงทองวัดสามงามนะครับจะมีสององค์ที่ตอนนั้นนะครับที่เอาส่วนผสมของกระดูก ของมนุษย์เนี่ยนะครับมาเป็นส่วนผสมผสมกับว่าน ผสม ผงพุทธคุณผงมงคลต่างๆแล้วก็มาปั้นเป็นองค์พระปั้นเป็นก้อนๆถามว่าปริศนาธรรมคืออะไร ปริศนาธรรมคือ คนเรานะครับก็ไม่วนก็ไม่สามารถหลุดพ้นการเวียนว่ายได้ นะครับ คือไม่ว่าจะยากดีมีจนเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยก็ตายเป็นผงเถ้ากระดูก แต่ตอนที่ตายไปเนี่ย ผลบุญสุดท้ายที่เราควรสร้างเนี่ย ท่านจะถามก่อนนะท่านจะถามวิญญาณนะก่อนที่ท่านจะปลุกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ให้เณรสามเณรสาครก็เป็นทุกวันนี้ก็เป็นหลวงพ่อสาคร นะวัดหนองกลับนะครับไปขุดเอากระดูกมาผสมเป็นพระเนี่ย ท่านจะถามผีก่อนว่าองค์ไหนสมัครใจที่จะมาช่วยญาติโยมทำมาหากินคือไม่ใช่สะกดดวงนะไม่ใช่สะกดดวงนะเชิญก่อนคนไหนสมัครใจนี่คือบุญสุดท้ายที่มนุษย์เนี่ย ต้องทำ สมมติว่าเราไม่มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลนะครับแต่เรายังมีโอกาสสุดท้ายหลวงปู่ท่านก็เมตตาท่านคิดตรงนี้ท่านไม่ได้มองว่าอย่าไปกลัวไปกลัวทำไมกระดูกจะไปกลัวทำไมผีในเมื่อตายเราไปเราก็เป็นผีเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ท่านสอนลูกศิษย์ลูกหาตลอดและคนที่ไม่กลัวผี คนที่ไม่กลัวผีก็ร่ำรวยโด่งดังมาจนทุกวันนี้เยอะมากเยอะมากนะครับเยอะมากเลยนะครับคือลูกอมผงพายกุมารปู่ทิมเนี่ยคืออาจารย์เนี่ยบูชามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับตั้งแต่อาจารย์ค้าขายชีวิตของอาจารย์เนี่ยก็เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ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 ไม่มีตกต่ำวิธีบูชาง่ายๆคนไหนมาเป็นพระสายป่าเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นคอฟังนะครับเขาจะเลี่ยมออกไปข้างนอกเนี่ยกลัดเสื้อกลัดอะไรเงี้ยเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยวางไว้โต๊ะทำงานพยายามอย่าวางใกล้หิ้งพระนะครับจำไม่ดีนะอย่าวางใกล้หิ้งพระวางโต๊ะทำงานวางบนพานน้อยนะครับอาทิตย์หนึ่ง ถวายข้าวไก่ย่างแล้วก็นมเปรี้ยวบิทาเก้น นมเปรี้ยวบิทาเก้นนะครับเวลาบนด้วยอะไรบนด้วยการใส่บาตรให้ท่าน บนด้วยการถวายของภัตตาหารถวายเพลให้ท่านนะครับและถ้าจะให้ดีเนี่ยสมมติว่าเราบนไปเลยนะครับถวายเพล10ชุด20ชุด30ชุดอะไรก็ว่ากันไปนะครับเขาจะชอบใส่บาตรชอบทำบุญกับพระกับเณรเขาจะชอบมากชอบมากๆเลยนะครับนี่คือวิธีการบูชาพยายามอย่าขึ้นคอถ้าขึ้นคอมันจะเวียนหัวนะครับเพราะเขาคือกระดูก ต้องกลัดเสื้อบางคนไปไหนมาไหนก็จะกลัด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 เอาหรือเหน็บเอากระเป๋าเสื้ออย่างเงี้ยดีมากๆเลยดีมากๆเลยนะครับอย่ากลัวผีถ้าอยากรวยโอเคครับมาถึงประสบการณ์เรื่องเล่าจาก FC เป็นเรื่องที่คืออาจารย์เนี่ยคือขายลูกอมนะครับแต่เป็นพิมพ์ประคำแบบนี้นะเป็นลูกอมผงพายกุมารนะครับเขาจะมีทั้งแบบเป็นกลมๆนะครับแล้วก็ เป็นเม็ดประคำแบบนี้นะครับพวกนี้จะเป็นยุคต้นหมดเลยนะครับพวกนี้จะเป็นยุคต้นแล้วออกบัตรมาหมดเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของเจ้าของ บริษัทรับซื้อของเก่าคือของรีไซเคิลนะของรีไซเคิลนะครับคือตอนที่ยุคเศรษฐกิจเฟื่องฟูนะครับคือเขาก็พูดอาจารย์ตรงๆแหละคือเขานำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับคือนำเข้ามาแล้วก็ด้วยต้นทุนที่ถูกมากนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองคือต้นทุนแทบเป็นศูนย์เลยนะครับคือมีแค่ค่าแรงมีแต่ค่าผ่านทางนิดๆหน่อยๆเนี่ยโอ้ยขายดีมาก ดีมากนะครับจนกระทั่งเขา จากของเขาเนี่ยประมาณที่ประมาณ2ไร่เนี่ยต้องขยับมาประมาณ5ไร่กว่าๆเกือบ6ไร่นะครับ5ไร่กว่าๆเกือบ6ไร่คือที่เดิมเนี่ยเก็บไว้แล้วก็มาซื้อที่ใหม่ เพลินที่ใหม่เนี่ยโอ้โห คือมันไม่ใกล้ชุมชนนะครับแล้วมันก็ โอ้ยน่าอยู่มากนะครับแล้วก็รถ6 ล้อนี่ก็เลี้ยวได้ถนนคอนกรีตอย่างนี้ก็เลยไปซื้อนะครับเอ๊ะทำไมที่มัน ขายถูกจังวะ ก็เลยงงๆก็เลยอ่ะไม่ได้คิดมากก็เลยเอาตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งที่ออฟฟิศเก่าคือออฟฟิศของเขาจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับยกมาตั้งเลยนะครับแล้ว ก็ทำรั้วเมทัลชีทนะครับทำ ไว้เก็บของนะครับคือเขารับซื้อเศษทองแดงเศษโลหะเศษอลูมิเนียมอะไรเงี้ยสแตนเลสเงี้ยเอามาตั้ง เชิญสินแส มาดูฮวงจุ้ย เชิญพระ มาตั้งศาล ตั้งปุ๊บติดปุ๊บ เอาเงินเก็บมาหมุน เปิดอีกเจ๊งปุ๊บ งงมากงงมาก จนญาติแนะนำมาเจออาจารย์มาดูดวงที่บ้านมาดูดวงที่บ้านอาจารย์บอกว่าอ้าวแล้วไม่รู้ประวัติเก่าเหรอข้างล่างเนี่ยขยะทั้งนั้นเลย ชิบหายมันเหมือนกรรมนะครับที่เขารับซื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วตัวเขาเองเนี่ย มาเจอกรรมเขามาเจอที่ที่ ข้างล่างเนี่ยเป็นขยะหมดเลยคือเราพวกเรานึกถึงบ่อปลาออกไหม แล้วเขาก็ดั้มขยะเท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 จนบ่อปลาเต็มอ่ะแล้วข้างบนเนี่ยเขาก็เอาดินน่ะหน้าดินน่ะมาโรยโรยเพื่อให้ดูเพื่อไม่ให้รู้ว่า ข้างล่างเนี่ยเป็นขยะ ถามว่า ยังไงซะเจ้าของเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงเข็มไม่ได้อะไรอยู่แล้วเขาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งนะครับไม่มีการเจาะลงไปในดินดังนั้นเจ้าของใหม่จะไม่มีทางรู้ ชิบหาย ผมไปสืบมาจริงๆอย่างนั้นครับอาจารย์ อาจารย์ครับผมจะทำยังไงผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับอาจารย์ ผมก็รู้ก่อนจะมาเจออาจารย์นี่แหละว่าที่ตรงนี้เป็นบ่อขยะหมายความว่าแล้วแต่ชาวบ้านจะเมตตา ผู้ใหญ่บ้านขึ้นป้ายเทขยะฟรี ชาวบ้านก็ฮึมฮึมฮึมตรงที่เขาอย่างเดียวเลยอุดมไปได้บ่อขยะอย่างเดียวเลย อาจารย์เลยบอกว่าที่ข้างๆเนี่ยประมาณ100ตารางวาเนี่ยประมาณเนี้ยทั้งหมดมันหลายไร่นะที่ข้างๆประมาณ100ตารางวาเนี่ยขยับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาใกล้ๆหน่อย มาตรงที่ตรงนี้แล้วก็ตั้งศาลใหม่ตั้งศาลใหม่ ตั้งศาลใหม่ใช้ศาลเดิมก็ได้ตั้งศาลใหม่มาอยู่ใกล้ๆต้นไม้ใหญ่ เจ้าที่อยู่ตรงนี้เราไปเชิญเจ้าที่ไว้บนตรงนั้นนะครับและข้างล่างเป็นขยะเหมือนลบหลู่เขาเขาก็เราทำให้เจ๊งสิ อ๋อ ตั้งศาลบน ที่ดินที่เป็นกองขยะไม่ได้ถือว่าเป็นการลบหลู่ชิบหายไปวอด ชิบหายไปวอดก็เลยทำตามที่อาจารย์บอก อาจารย์คะหนูจะไปต่อได้ไหมคะธุรกิจนี้ เอาไปสักลูกหนึ่ง เอาไปสักลูกหนึ่งนะครับเลี่ยมพลาสติกรวยแล้วค่อยเลี่ยมทอง บูชาตามที่อาจารย์บอกกระเสื้อเวลาหาลูกค้าไปข้างนอกนะครับแล้วก็ขาย แล้วก็กลับมาบ้านเนี่ยอาทิตย์หนึ่งนะครับไหว้ข้าวไก่ย่างพร้อมกับนมเปรี้ยวแบบนี้อย่ากลัวผีถ้าอยากรวยย้ำอย่ากลัวผีถ้าอยากรวย หายไป2 เดือนนะหายไป2 เดือนเขาย้ายตามที่อาจารย์บอกเขาย้ายตามที่อาจารย์บอกเฮ้ยเงินคล่องขึ้นเงินคล่องขึ้น เงินคล่องขึ้นแต่อาจารย์คะเงินคล่องขึ้นค่ะแต่ปัญหาคือ ราคามันตกมากราคาโลหะราคามันลงดาวมาก โอเคอาจารย์นั่งดูแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์รู้เลย บ้านเนี้ยต้นทุนสูง เขามีรถ6 ล้อเนี่ยเขามีรถ6 ล้อ2 คันและรถ10 ล้ออีก4 คัน อาจารย์บอกรถ6 ล้อเป็นรถเฮียบแล้วก็รถตักขยะนะครับเก็บไว้เอาไว้ทำงาน ที่เหลือขายแม่งเลย ที่เหลือขายแม่งเลยขายอะไรครับ10 ล้อ4 คัน ขายทิ้งไปเพื่อเกิดสภาพคล่องและตุนเงินไว้ขายเลยขายราคาต่ำกว่าราคาตลาดขายเลยเชื่ออาจารย์ขายทำไมล่ะครับ ขาดสภาพคล่องเนี่ยหนูเข้าใจเพื่อให้มันค่าใช้จ่ายเยอะคือพวกเขา แอบไปรับงานถมที่ วิ่งรถถมที่ ค่าใช้จ่ายสูงไม่เคยทำอาจารย์บอกหยุดหยุดซะ ไปขายทิ้งรถทิ้งให้หมดแล้วกำเงินขึ้นมา เพื่อไปตัดของราคาถูก ตอนนี้ราคาของกำลัง ดำดิ่งมา2 เดือนแล้วตั้งแต่หนูไปจากอาจารย์ หนูขายรถ10 ล้อเพื่อไปตัดของรีไซเคิล ไปเหมาอย่าไปเหมาชิ้น2 ชิ้นอย่าไปเหมาตัน2 ตันเหมาแม่งมาทั้งโรงงานเลยเหมาแม่งมาทั้งโรงงานรีไซเคิลเลยแล้วมากอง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 เป็นภูเขาโลกาอยู่แถวบ้าน หนูทำอย่างนี้หนูเชื่ออาจารย์ รีบเลยหนูเอานี้ไปแล้วก็บนเขาขอให้ซื้อของได้เยอะๆขอให้ขายรถให้ได้ทั้ง4 คันหนูบนเขาบนด้วยอะไรคะเลี้ยงเพล แล้วก็ถวายนมเปรี้ยวเขาชอบนมเปรี้ยวมาก ถ้าขายได้จะถวายนมเปรี้ยวเป็นรถโหลนะครับและถ้าขายรถได้ทั้งหมดเนี่ย ใส่บาตรให้ 20-30 ชุดว่ากันไป หรือถวายเพลก็ได้ 20-30 ชุดหนูดูเนี่ยตัวอย่างเขาบนเขาแก้บนกันหึ่มๆเลยดูนะศักดิ์สิทธิ์จะตายลูกอมหมกพายลูกกุมารหลวงปู่ทิม เอาวะ อาจารย์บอกให้บนอ่ะเอามาลูกนึงเมียเลยขายรถเชื่อไหมครับอยู่ประมาณ2 เดือนเขาขายรถ4 คันเกลี้ยงเลย แก้บนตามที่อาจารย์บอก แล้วทีนี้แหละ ในระหว่างที่เขาขายรถเนี่ยเขายังไม่ซื้อของนะเขายังไม่ตัดของนะค่อยๆทยอยดูทยอยดูโรงงานไหนใกล้ๆเจ๊งโรงงานไหนตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยคือราคาวัสดุนี้ดำดิ่งฮวบฮาบเลยนะเพิ่งมาขึ้นได้ไม่นานอาจารย์เพิ่งมาเจอเขาเนี่ย อาจารย์เพิ่งมาเจอเขาเมื่อไม่นานเนี่ย ราคาวัสดุนะครับดีดปื๊ดราคาเหล็กนะครับดีดขึ้นมาแบบเพราะอะไรนะเมืองจีนเริ่มกลับมาผลิตรถยนต์ โควิดมันกำลังซาตัวเลขมันกำลังลด ธุรกิจอสังหาต้องใช้เหล็กธุรกิจรถยนต์ต้องใช้เหล็กทุกอย่างนะครับราคาเหล็กดีดขึ้นมาโอ้โหอาจารย์ ไม่นึกมันไม่ฝันว่าขายรถ10 ล้อ4 คันเพื่อตัดของตอนที่ราคาดำดิ่งสุดๆชั่วโมงนั้นไม่มีรายได้เลยซื้อของเขาซื้อของมองหน้าผัวผัวบอกเชื่ออาจารย์อาจารย์เป๊ะ เชื่ออาจารย์ตอนนี้นะฮะแทบจะเป็นมหาเศรษฐี ของที่เหมาไว้อะอย่าถามว่ากี่ล้านโอ้โหราคาดีดขึ้นมาหมดเลย ราคาดีดขึ้นมา ทำงานทั้งชีวิตไม่เคยเห็นรายได้เยอะขนาดนี้มาก่อน อันนี้เพียงแค่ว่าไม่กี่เดือนนะ 4-5 เดือนมาเนี่ยราคาเหล็กเนี่ยขึ้นดีดมากประมาณ4 เดือนเนี่ยราคาเหล็กเนี่ยดีดขึ้นมาเลย มหาเศรษฐีในพริบตา บนขอขายรถก็ได้บนขอขายขอไปตัดของราคาถูกๆก็ได้ และมาขายของได้ราคาแพงๆตอนเศรษฐกิจอย่างเงี้ย โอ้มันสุดยอดมากเลยมันเป็นดวงชะตาคนนะครับก่อนที่เราจะเจอของดีๆตัวช่วยดีๆที่ถูกโฉลก โอ้อาจารย์ชีวิตหนูเนี่ยหนูไม่เคยบูชากุมารเนี่ยครั้งแรกเลยที่หนูบูชากุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่คำว่ากุมารคือผงพายกุมารนะครับ เชื่อไหมครับผัวเขาอะก่อนมาเจออาจารย์นะก่อนมาเจออาจารย์นะ เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับ พอเขามาเจออาจารย์ปั๊บเนี่ย คือโทษนะบ้านนี้เลี่ยมเพชรลูกอมในเลี่ยมเพชร นี่แหละพุทธคุณหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เรื่องถัดมาประสบการณ์ FC นะครับเป็นเรื่องของนักธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์คือครอบครัวนี้คือเขา เอาที่มาทำเป็นโรงงานเป็นโกดังให้เช่านะครับบางจุดก็ขายนะครับเขาทำสักเซสเขาทำมาตลอดชีวิตนะครับแต่เผอิญว่าป๊าป๊าเนี่ยพ่อเขานี่แก่แล้วนะครับก็เลยว่าจะเอายังไงดี ที่บ้านเนี่ยเป็นกงสีมีเงินอยู่ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งจะลงมาลงทุนต่อหรือแบ่งกันแต่เผอิญมันมีที่ประมาณ70 ไร่ อยู่ทางชลบุรี ตอนพ่อเนี่ยตอนป๊าป๊าซื้อมาเนี่ยถูกมากอาจารย์ถูกมากทำไมถูกคะ ติดฮวงซุย สมมติว่านี่ถนนใหญ่นะครับมันเป็นซอยเข้ามาอย่างเงี้ยห่างตรงนี้ประมาณ50 เมตรเองเกือบถึงถนนแล้วแต่เผอิญว่ามันมีซอยร่วมเข้ามา ฮวงซุยทั้งแถบอยู่ฝั่งนี้ ที่ของเขานะครับอยู่อีกฝั่งนี้แต่ไม่ติดถนนใหญ่นะ เอาไงดีคะอาจารย์ซื้อมา70 ไร่ตอนนั้นถูกมากอยากขายเกินทุนค่ะขายถูกๆไร่ละล้านกว่าบาท ไร่ละล้านกว่าบาทเลยเหรอ จะไม่ขายถูกจังเพราะว่าแถวเนี้ย 3-4 ล้านหมดเลย นะครับชลบุรีนี่4 ล้านนี่ถูกมากอะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ อาจารย์เลยก็เลยนั่งดู เฮ้ยมันแก้ได้มันไม่ยากใจเย็นอาจารย์อยากให้ทำธุรกิจนี้ต่อเพราะว่าพวกหนูเนี่ยชำนาญมากขอใบอนุญาตติดต่อเทศบาลติดต่อ คือหนูเก่งมากอ่ะคือทำตรงนี้เสียดายความรู้คือมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับ อาจารย์อยากให้ทำต่อ ทำต่อเลยเหรอคะอาจารย์ ง่ายๆซื้อทางเข้าที่ซื้อทางเข้าที่ประมาณ 6-7 เมตรจากถนนใหญ่มันมาแค่50 เมตรนะครับเข้ามาถึงที่เขาห้ามใช้ถนนซอยที่ติดกับฮวงซุย หลังจากนั้น ที่ตั้งแต่ถนนมานะครับยาวยาวเข้าไปจนสุดที่ ให้สร้างกำแพงสูงประมาณ2 เมตร ให้สร้างกำแพงสูงประมาณ2 เมตร แล้วปลูกต้นไม้ใหญ่อาจารย์แนะนำต้นหลิวไต้หวันหรือต้นอะไรก็ได้ที่ใหญ่ๆสูงๆนะครับ ยาวตลอดทั้งแถบแนวรั้วกำแพงแล้วกว้าง2 วา 2 ศอก2 วา 2 ศอกลงเล็กเมตตามหานิยมเพราะเราค้าขายเป็นสวนป่าตลอดแนว ตามกฎโรงงานอุตสาหกรรมนะครับต้องมีสวนสาธารณะไหนๆเราก็ต้องมีสวนสาธารณะเพราะพวกหนูจะทำเงี้ยเหมือนทำโรงงานในเช่าก็เหมือนนิคมอุตสาหกรรมอ่ะหนูต้องมีสวนป่าหนูต้องมีสวนสาธารณะมี park ให้เขาอยู่แล้ว หนูก็ทำลากยาวเลยยาว2 วา 2 ศอกยาวมาตั้งแต่ถนนเนี่ยยาวมาเงี้ยเป็น park ให้เขา แล้วเอาลงต้นไม้สูงๆต้นหลิวเลย วางตามแนว มันจะกลายเป็นที่ดินไม่ติดฮวงซุยอีกต่อไป มันจะกลายเป็นที่ดินติด park ติดสวน โอเคไหม อาจารย์คะ หนูไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์ แล้วทุกวันนี้การแข่งขันมันสูง หนูทำยังไงหนูทำยังไงหนูจะขายหมดหนูอยากให้พ่อเนี่ยแบบ เราถ้าสมมติว่าทำอย่างเงี้ยหนูมีแปลนหนูเขียนแปลนคร่าวๆแล้วจ้างเขาเขียนแปลนมันน่าจะได้3 เฟส ให้พ่อเห็นว่าสำเร็จสักหมดสักเฟสเนี่ยพ่อนอนตายตาหลับเลย ป้าแก่แล้วนะฮะมาดูดวงบ้านอาจารย์อาจารย์บอกสำเร็จขายหมดแน่ๆ 1,000,000% หนูตัวช่วยไปช่วยขาย อะไรที่ขายของสูงนะครับจำไว้นะครับที่ดิน ขายบ้านขายที่ดิน ขายพระเครื่องขายจิวเวลรี่ขายอะไรเนี่ยอาจารย์จะบอกอะไรที่เป็นของสูงนะ ลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ขายของสูงเก่งมากนะครับลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อีกอันหนึ่งคือกุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่น5ที่เป็นหัวสูงๆอ่ะนะครับที่เป็นหัวสูงอ่ะนั่นแหละอันนั้นขายของสูงได้เจริญมี2อย่างมี2อย่างในโลกนี้ถ้าหนูขายที่ดินเนี่ยหนูปังมากอ่ะ ลูกสาวจัดไปเม็ดหนึ่งเม็ดประคำนี่แหละครับไซส์นี้แหละ หายไปประมาณปีเศษหายไปนี่นะครับหายไป เผอิญว่าไอเนี่ยครับ อเมริกาเนี่ยมันไม่รับสินค้าจาก Made in China ถ้าตี Made in China เนี่ยเขาไม่รับข้อกำหนดเขาเยอะมาก โรงงานคนจีนเป็น mini factory ก็เลยย้ายโรงงานมาย้ายโรงงานมาย้ายโรงงานมา เชื่อไหมครับหายประมาณปีเศษอาจารย์มาเจอเขาอีกทีหนึ่งเนี่ย แม่งปิดไป2เฟสแล้ว เฟสละประมาณ20หลังฟังให้ดีนะเฟสละประมาณ20หลังปิดไป2เฟสละ40หลัง เป็น mini factory มาหาอาจารย์เนี่ยมาทำไมมาขอบคุณแล้วก็ซื้อลูกอมให้เซลล์มีเซลล์แล้วนะครับมีเซลล์นะข้างหลังจะต่อไปอีกค่ะอาจารย์ไม่ได้ต่อฝั่งของซุยนะเพราะตัวนี้มันหมดแล้วจะต่อไปอีกค่ะที่ถูกๆเลย ที่ถูกๆเลยราคาไม่ถึงล้านด้วยเพราะเป็นที่ตาบอด สุดยอดนะครับอาจารย์จะบอกไว้เลยหายไปแค่ปีเศษเกือบ2ปี ขายได้2เฟสเฟสละ20ยูนิต ไม่ธรรมดานะครับ ลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิม โอ้โหอะไรที่คนที่ขายที่ขายทางขอให้ไหว้ถูกบูชาให้ถูกนะครับคนที่ ขายของไม่ได้อาจารย์จะบอกบางทีเราอาจจะไหว้ผิดนะครับบูชาผิดอย่าขึ้นคอกระเสื้อนะครับกระเสื้อโอ้โหเชื่อไหมครับมีครั้งนึงเขาตกใจมากลูกค้าเขาเป็นคนจีน เขารู้จักลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมเขาบอกเขาซื้อเป็นแสนนะก้อนกลมเนี่ยพร้อมบัตรสมาคมเขาซื้อเป็นแสน แต่ เมืองไทยแม่งแสนถูกแต่ที่เมืองนอกอ่ะขายแพงกันมากเพราะดังมากนะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ โอเคนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอธิษฐานจิต ขอบคุณเรื่องราวดีๆ การแนะนำดีๆ อาจารย์เจวัดป่าพระยิ้มขอบคุณครับ